ครับท่านผู้ชมผมเชื่อว่าเมื่อก่อนตอนเป็นเด็กๆเนี่ยหลายคนชอบจะดูการ์ตูนแต่เนื่องจากทีวีต่างๆในสมัยก่อนในชนบทนั้นถ้าไม่ใช่อยู่ในตัวเมืองยกเว้นกรุงเทพ จะไม่ค่อยมีทีวีดูเท่าไหร่แต่จะมีสิ่งหนึ่งที่สามารถดูได้ก็คือหนังสือการ์ตูนนี่แหละ ที่ต้องบอกว่าสามารถเข้าถึงในทุกที่ที่เด็กๆนั้นสามารถที่จะดูจะอ่านได้วันนี้ก็เลยต้องมาพูดเรื่องของหนังสือการ์ตูนซึ่งเมื่อก่อนนั้นมีเยอะแยะเลยนะครับแต่จะพูดถึงการ์ตูนที่เป็นแนวหน้าในสมัยก่อนซึ่งก็มีหลายอย่างแต่จะพูดถึงหนังสือการ์ตูนยี่ห้อหนึ่งที่ทุกคนรู้จัก ก็คือขายหัวเราะนี่แหละเชื่อว่าถ้าใครจำได้หรือเคยดูเนี่ยจะรู้จักแน่นอนกับหนังสือการ์ตูนขายหัวเราะมาที่ไปเป็นอย่างไรนั้นวันนี้เล่าความตามอดีตขอย้อนรอยย้อนอดีตให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันเกี่ยวกับหนังสือการ์ตูนขายหัวเราะลองติดตามกันดูนะครับต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าขายหัวเราะนี้เป็นนิตยสารการ์ตูนไทยแนวตลกขบขันซึ่งมีอายุยืนยาวอยู่บนแผงในเมืองไทยเนี่ยเกินกว่า 40 ปีซึ่งจัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์บรรลือสารเรียกว่าเป็นหนังสือการ์ตูนที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศไทยและที่สำคัญก็คือว่าพอบอกชื่อว่าขายหัวเราะเนี่ยทุกคนเนี่ยรู้เลยว่าคืออะไรในสมัยนั้นการ์ตูนเนี่ยถ้าเปิดไปเนี่ยจะเป็นแบบ3ช่องหรือไม่ก็ช่องเดียวจะเป็นแก๊กต่างๆที่เขียนให้มีความสนุกความตลกขบขันก็แล้วแต่คนที่จะดูนะครับว่าดูแล้วจะหัวเราะหรือไม่โดยเริ่มต้นที่ตีพิมพ์เนี่ยฉบับแรกพิมพ์เมื่อพ.ศ. 2516 เรียกว่าในยุคนั้นรุ่งเรืองเป็นอย่างยิ่งขายหัวเราะก็เลยเป็นนิตยสารการ์ตูนที่สามารถทำยอดขายได้กว่าล้านเล่มในแต่ละเดือนทั่วประเทศเลยนะครับในเรื่องต่างๆนั้นอย่างที่บอกนะครับก็จะเป็นการ์ตูน3ช่องหรือช่องเดียวจะเป็นแก๊กต่างๆที่อ่านแล้วอาจจะตลกบางทีก็มีโจรมุมตึกอะไรต่างๆพวกนี้รวมกระทั่งในเล่มเนี่ยอาจจะมีเรื่องสั้นแทรกอยู่ประมาณ 2-3 เรื่องในเล่มหลังๆนี้ก็จะเป็นแบบนั้นที่สำคัญก็คือว่าภาพต่างๆหรือการ์ตูนต่างๆที่เขียนเนี่ยมาจากนักเขียนการ์ตูนชื่อดังทั้งนั้น ยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันอย่างเช่นพลังกร พลทวีวิษณุกร จิงโจ้อาวัตจุ๋มจิ๋มนี่คือนักเขียนการ์ตูนรุ่นเก่าๆนั่นนะครับท่านผู้ชมคงจำได้ว่าแต่ละคนนั้นจะเขียนออกมาในรูปแบบหน้าตาเป็นอย่างไรต่อมาก็มีนักเขียนหน้าใหม่เข้ามาอีกอย่างเช่นตายนิก ต้อมหมูอ้อเรียกว่ามาเสริมในการที่จะ มีภาพการ์ตูนแล้วก็แก๊กการ์ตูนต่างๆใส่เข้าไปเพราะว่าทางสำนักพิมพ์เนี่ยเปิดโอกาสในการเขียนการ์ตูนแก๊กขำๆแล้วก็เรื่องสั้นเหล่านี้ทางสำนักพิมพ์เนี่ยให้ท่านผู้ชมหรือคนที่มีแก๊กต่างๆเนี่ยสามารถที่จะส่งมุกไอเดียหรือเขียนเป็นเรื่องสั้นเพื่อนำเสนอให้ทางนิตยสารตีพิมพ์ลงได้เหมือนกันแต่สิ่งที่แอดมินจะมาพูดเนี่ยก็จะมาพูดถึงนักเขียนการ์ตูน3คนดังที่จะมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนิดนึงให้ท่านผู้ชมนั้นรู้จักกันหน่อยอาจจะได้ยินชื่อกันแต่ประวัติความเป็นมาเป็นอย่างไรลองฟังกันนิดนึงขอแค่3คนเท่านั้นที่หลายคนรู้จัก คนแรกก็คือพลังกรชื่อจริงๆของเขาคือพลังกรสุรเดชเป็นนักเขียนการ์ตูนชาวไทยที่มีชื่อเสียงโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลงานการ์ตูนล้อการเมืองในหนังสือพิมพ์เดลินิวส์นอกจากนั้นแล้วคุณพลังกรเนี่ยก็ได้ก่อตั้งโครงการบ้านการ์ตูนที่จังหวัดพะเยาเพื่อสอนศิลปะเยาวชนแน่นอนนะครับตอนเขียนการ์ตูนแรกๆนั้นตั้งแต่ปี 2513 เนี่ยผลงานที่เขียนเนี่ยก็อยู่ที่นี่แหละก็คือในหนังสือการ์ตูนขายหัวเราะฉบับปฐมฤกษ์นอกจากนั้นแล้วก็เขียนการ์ตูนแนวอื่นๆเช่นมุกเด็ดกีฬามันการ์ตูนนินทาในวงเล่าพวกนี้แล้วก็เกษียณอายุจากหนังสือพิมพ์เดลินิวไปเมื่อปีพ.ศ. 2557 หลังเกษียณก็ไปอยู่ที่บ้านการ์ตูนนี่แหละไปอยู่จังหวัดพะเยาสอนศิลปะการวาดภาพวาดการ์ตูนต่างๆให้เด็กรวมทั้งจัดกิจกรรมต่างๆให้เด็กด้วยนี่คือนักเขียนการ์ตูนในขายหัวเราะที่ชื่อว่าพลังกรก็คือพลังกรสุรเดชนะครับแต่ว่าเมื่อวันที่30มกราคมพ.ศ. 2568 นี้เองอาจารย์พลังกรสุรเดชนั้นก็ได้เสียชีวิตลงแล้วนะครับ คนที่สองนี้ใช้นามว่าอาวัตเชื่อว่าอาวัตนี้ทุกคนรู้จักแน่นอนแล้วการ์ตูนของเขาเนี่ยจะมองเห็นชัดเจนเลยอาวัตนี่ชื่อจริงๆว่าวัฒนาเพชรสุวรรณเป็นนักเขียนการ์ตูนไทยชื่อดังที่มีชื่อเสียงโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกคนจะรู้จักในหนังสือการ์ตูนขายหัวเราะและก็เบบี้นี่แหละที่รูปร่างหน้าตาของการ์ตูนเนี่ยจะออกมาในแนวนี้อาวัตนั้นเริ่มต้นวาดการ์ตูนเนี่ยวาดเป็นการ์ตูนเด็กการ์ตูนหรรษาแล้วก็มาร่วมงานกับสำนักพิมพ์บรรลือสารนี่แหละผลงานที่สร้างชื่อมาก่อนเนี่ยก็คือในนิตยสารหรือการ์ตูนเนี่ยชื่อว่าเบบี้นี่แหละต่อจากนั้นก็มาวาดให้กับขายหัวเราะแล้วก็หนังสือการ์ตูนมหาสนุกรวมทั้งเขียนการ์ตูนให้กับสำนักพิมพ์ข่าวสดมติชนสุดสัปดาห์คุณวัฒนาเนี่ยให้ความสำคัญกับการสร้างสรรค์การ์ตูนที่อ่านแล้วสนุกคลายเครียดแล้วก็หลีกเลี่ยงเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมแต่ว่าต้องบอกว่าอวัตหรือวัฒนาเพชรสุวรรณนี้ก็ได้เสียชีวิตลงด้วยโรคชราเมื่อวันที่ 12 มกราคม พ.ศ.
2565 ก็ฝากแค่ผลงานที่เราเห็นเป็นการ์ตูนกันอยู่ในหลายยี่ห้อของการ์ตูนต่างๆขายหัวเราะเบบี้มหาสนุกพวกนี้นะครับจำแก๊กจำหน้าตาของการ์ตูนได้ก็มาจากนี่แหละอาวัฒนานี่แหละที่แอดมินรู้จักนะครับนักเขียนการ์ตูนอีกคนที่เห็นในขายหัวเราะนะครับหรือเห็นในยี่ห้ออื่นๆเนี่ยก็คือใช้นามปากกาว่าจุ๋มจิ๋มก็คือจำรูนเหล็กสมทิศนะครับเป็นเจ้าของลายเส้นที่บางครั้งเนี่ยใช้คำว่าหนูจ๋าสไตล์การวาดการ์ตูนของเขาก็จะออกในแบบนี้นะครับท่านผู้ชมคิดว่าหลายคนคงจำกันได้เพราะว่าในหนังสือการ์ตูนแต่ละเล่มเนี่ยการวาดก็จะแตกต่างกันไปแล้วแต่นักเขียนการ์ตูนที่จะเขียนให้แต่แต่ละแก๊กนั้นอาจจะคล้ายกันแต่การวาดนั้นไม่คล้ายกันแน่ปัจจุบันนี้อายุเยอะแล้วนะครับกับอาจุ๋มจิ๋มนั้นมีสุขภาพที่แข็งแรงดีแล้วก็ยังวาดการ์ตูนได้เหมือนเดิมซึ่งแฟนการ์ตูนเนี่ยจะเห็นภาพของนักเขียนในตำนานเนี่ยซึ่งหลายคนเนี่ยถ้าเห็นภาพที่อาจุ๋มจิ๋มเขียนเนี่ยหลายคนก็อาจจะรู้จักอย่างน้อยเนี่ยก็มีนามที่เขียนอยู่ข้างล่างที่ลงไว้ว่าจุ๋มจิ๋มก็จะรู้ว่านี่คือนักเขียนการ์ตูนคือคุณจำรูนนี่แหละบางคนไปเจอตัวจริงก็รู้สึกดีใจและก็หลายคนเนี่ยไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาหลังๆนี้ก็จะเห็นกันบ้างสมัยก่อนนั้นอ่านการ์ตูนแล้วไม่ค่อยเห็นกันไม่รู้ว่าใครเขียนแต่ในปัจจุบันนี้สามารถเห็นตัวเห็นหน้าเห็นตากันได้กับนักเขียนการ์ตูนทั้ง3คนนะครับ ก็ต้องบอกว่าขายหัวเราะนั้นเป็นนิตยสารการ์ตูนที่หลายคนนั้นรู้จักแต่ว่าด้วยอะไรต่างๆในปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยขายหัวเราะก็ต้องปรับตามต่างกับสมัยก่อนที่ยืนหยัดอยู่บนแผงหนังสือมาเป็นทศวรรษแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยสำนักพิมพ์บรรลือสารเนี่ยได้ยุติการจัดทำหนังสือการ์ตูนขายหัวเราะไปโดยฉบับสุดท้ายเนี่ยจัดทำเป็นแบบรูปเล่มแล้วก็วางแผนทั่วไปคือ ฉบับที่ 1515 วางจำหน่ายเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 ถามว่าในปัจจุบันนี้มีไหมต้องบอกว่าขายหัวเราะในปัจจุบันยังมีการตีพิมพ์อยู่แต่ได้เปลี่ยนรูปแบบการพิมพ์ไปนะครับไม่ใช่เป็นหนังสือการ์ตูนทั่วๆไป แต่เปลี่ยนการพิมพ์เป็นแบบดิจิตอลหรืออีบุ๊กนะครับใช้มาแทนที่ในการทำรูปเล่มขายทั่วๆไปและที่สำคัญก็คือว่าทางสำนักพิมพ์ยังได้มีการนำเทคโนโลยีแบบ AI มาใช้ในการสร้างสรรค์เนื้อหาและก็ภาพในการ์ตูนขายหัวเราะการเปลี่ยนแปลงอย่างที่บอกนะครับต้องปรับตามกระแสเทคโนโลยีดิจิทัลที่เปลี่ยนไปเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้อ่านที่อาจจะหันมาอ่านหรือบริโภคทางสื่อออนไลน์มากขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะหาดูได้ใคร อาจจะนึกถึงอดีตต่างๆก็อาจจะมีรูปเล่มเก่าๆให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันบ้างยังมีขายของเก่ากันอยู่ต้องบอกกันแบบนี้หรือบ้านใครอาจจะมีหนังสือการ์ตูนเก่าๆก็พอที่จะเปิดอ่านกันได้แก๊กต่างๆก็วนไปวนมาแบบนั้นแหละเป็นแก๊กสามช่องบ้างเป็นโจรมุมตึกบ้างแบบนี้หรือไม่ก็หนุ่มสาวต่างๆในการ์ตูนแต่ที่สำคัญก็คือว่าความเป็นอมตะของการ์ตูนต่างๆไม่จำเป็นต้องขายหัวเราะอาจจะเป็นการ์ตูนอย่างอื่นการ์ตูนเล่มละบาทนอกจากการ์ตูนขายหัวเราะแล้วยังมียี่ห้อเบบี้หนูจ๋าหรือมหาสนุกพวกนี้เมื่อก่อนมหาสนุกเนี่ยแอดมินจะซื้ออยู่เป็นประจำมาดูมาอะไรพวกนี้เพราะว่าในเล่มนั้นมันจะมีอักษรไขว้อยู่แอดมินชอบเล่นอักษรไขว้ถ้าเล่นไม่ได้เดี๋ยวก็ตามฉบับต่อไปก็จะมีเฉลยออกมาก็ถือว่าต้องปรับรูปแบบของการ์ตูนที่เขียนอยู่ในเล่มนั้นตามอะไรต่างๆที่มีความเปลี่ยนแปลงแต่สิ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ก็คือความทรงจำต่างๆที่หลายคนนั้นยังจำในเรื่องของการ์ตูนต่างๆได้ที่เคยอ่านที่เคยซื้อรวมกระทั่งภาพการ์ตูนหรือยี่ห้อของการ์ตูนที่ซื้อกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งขายหัวเราะนี่แหละเล่าความตามอดีตก็เลยย้อนรอยย้อนอดีตให้ท่านผู้ชมนั้นได้ระลึกถึงกันนิดนึงเชื่อว่าหลายคนเคยอ่านเคยซื้อแล้วก็เมื่อฟังแล้วก็จะเข้าใจมากขึ้นกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับการ์ตูนที่เราเคยอ่านเคยดูกันในอดีตที่ผ่านมานะครับใครมีข้อมูลต่างๆสามารถที่จะพูดคุยคอมเมนต์กันมาได้กับเล่าความตามอดีตแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ